สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดในหัวข้อการประชาสัมพันธ์ ทุกคนรู้ไหมครับว่าการประชาสัมพันธ์คืออะไร การประชาสัมพันธ์นะครับมักจะถูกเข้าใจสับสนกับการโฆษณาอยู่เสมอ คนจำนวนมากเนี่ยมักจะเข้าใจว่าการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์นั้นมีความหมายเหมือนกันนะครับ จนบางทีเนี่ยเราเรียกการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์เป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ซึ่งในความเป็นจริงนะครับ การโฆษณาและการประชาสัมพันธ์นั้นมีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับ ดังต่อไปนี้ ผมจะอธิบายการโฆษณานะครับ การโฆษณานี้คืออะไร การโฆษณานะครับเป็นการกระทำการใด ๆ เป็นการชักจูงใจต่อกลุ่มเป้าหมาย เฉพาะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการจำหน่ายสินค้าหรือบริการ ซึ่งอาศัยสื่อมวลชนนะครับในการส่งผ่านข้อมูลข่าวสารเนี่ย ซึ่งต้องเสียค่าใช้จ่ายและไม่ได้เป็นไปในรูปของส่วนตัว แล้วการประชาสัมพันธ์ล่ะคืออะไร การประชาสัมพันธ์นะครับ เป็นการติดต่อสื่อสารจากองค์การไปสู่สาธารณชนที่เกี่ยวข้อง รวมถึงการรับฟังความคิดเห็นและประชามติจากสาธารณชนที่มีต่อองค์กร โดยมีวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อสร้างความเชื่อถือ ภาพลักษณ์ ความรู้และแก้ไขข้อผิดพลาดในเรื่องหนึ่งเรื่องใด เข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าความหมายของการประชาสัมพันธ์นั้นคืออะไร และการประชาสัมพันธ์นั้นแตกต่างกับการโฆษณาอย่างไร คราวนี้นะครับเรามาดูความสำคัญของการประชาสัมพันธ์คืออะไรครับ การประชาสัมพันธ์หรือ Public Relation เป็นส่วนหนึ่งในส่วนผสมของการสื่อสารทางการตลาดนะครับ ซึ่งมีความสำคัญอย่างหนึ่งขององค์การที่นอกเหนือจากการโฆษณานะครับ การขายโดยพนักงานและการส่งเสริมการขาย ทั้งนี้นะครับ องค์การอาจอยู่ในรูปของบริษัท ห้างร้าน สมาคม หรือหน่วยงานต่างๆนะครับ อันเป็นส่วนหนึ่งนะครับในระบบสังคมซึ่งมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน องค์การนะครับจะไม่สามารถอยู่ในสังคมได้หรืออยู่ได้ยากหากปราศจาก การยินยอมและ ความเข้าใจจากสาธารณชนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในสังคม ดังนั้น จึงจำเป็นที่องค์การต้องให้ความสนใจต่อความเข้าใจและสร้างความสัมพันธ์อันดีกับสาธารณชนโดยผ่านสื่อต่างๆ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้สาธารณชนมีทัศนคติ ความเชื่อมุมมองที่ดีต่อองค์การ อันจะส่งผลต่อการดำเนินงานอย่างราบรื่นในระยะยาวขององค์การนั้นนะครับ การประชาสัมพันธ์นะครับจะถูกใช้เพื่อส่งเสริมผลิตภัณฑ์ บุคลากร สถานที่ แนวคิด และกิจกรรมการดำเนินงานต่างๆ ขององค์การนั้นๆนะครับ เช่น ธุรกิจการค้านะครับ ใช้การประชาสัมพันธ์เพื่อเป็นการฟื้นฟูความสนใจของลูกค้าต่อสินค้าที่ตกต่ำลง การใช้การประชาสัมพันธ์ของประเทศในการดึงดูดนักท่องเที่ยว นักลงทุน เพื่อให้เข้ามาท่องเที่ยวหรือเข้ามาลงทุนในประเทศครับ หรือการที่บริษัทการประชาสัมพันธ์เพื่อจัดการกับวิกฤตที่เกิดขึ้นและความเข้าใจผิดในตัวสินค้าของผู้ใช้สินค้านั้นๆเป็นต้นนะครับเราเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าความหมายของการประชาสัมพันธ์และความสำคัญของการประชาสัมพันธ์นั้นเป็นอย่างไร คราวนี้นะครับ เรามาดูลักษณะของการประชาสัมพันธ์นะครับ ลักษณะของการประชาสัมพันธ์นั้นมีดังต่อไปนี้ครับ 1. การประชาสัมพันธ์เป็นการสื่อสาร2ทางนะครับ เป็นการสื่อสารจากผู้ส่งไปยังผู้รับเกี่ยวกับข่าวสารขององค์การที่ต้องการสื่อสารให้สาธารณชนรับทราบ และเข้าใจ และยังเป็นการสื่อสารย้อนกลับจากผู้รับ คือสาธารณชนไปยังองค์การเกี่ยวกับความคิดที่เกี่ยวข้องกับองค์การนะครับ 2. การประชาสัมพันธ์อาจมีกลุ่มเป้าหมายหลายกลุ่ม เช่น พนักงาน ลูกค้า ผู้ถือหุ้น รัฐบาล หรือหน่วยงานต่างๆ เป็นต้นนะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการประชาสัมพันธ์ว่าต้องการประชาสัมพันธ์ไปยังกลุ่มเป้าหมายใดบ้าง 3. การประชาสัมพันธ์เป็นการสื่อสารเพื่อโน้มน้าวใจ ทั้งนี้การประชาสัมพันธ์ต้องตั้งอยู่บนความเป็นจริงครับ เพื่อมุ่งให้เกิดความเชื่อถือและปฏิบัติด้วยความสมัครใจ 4. การประชาสัมพันธ์เป็นการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ โดยคาดหวังผลต่อเนื่องในระยะยาว เพื่อให้ประชาชนมีความศรัทธาและมีความไว้เนื้อเชื่อใจต่อองค์การ เพื่อให้องค์การสามารถดำเนินการจัดกิจกรรมในระยะยาวได้ 5. การประชาสัมพันธ์เป็นการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ โดยมีการวางแผน ควบคุมและประเมินผลของการประชาสัมพันธ์ เพื่อให้มั่นใจว่าการดำเนินการประชาสัมพันธ์เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลครับเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับว่าคืออะไรสรุปง่ายๆเลยก็คือการประชาสัมพันธ์นั้นก็คือการติดต่อสื่อสารระหว่างหน่วยงาน องค์กรและกลุ่มประชาชน เพื่อสร้างความเข้าใจอันถูกต้อง ในอันที่จะสร้างความเชื่อถือศรัทธาและความร่วมมือตลอดจนความสัมพันธ์อันดี ซึ่งจะช่วยให้การดำเนินงานบรรลุเป้าหมายได้ครับผม